สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับที่ 22 พฤศจิกายน 2021 นะครับ เรามาวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion ของวันนี้กันนะครับ เริ่มคู่แรกของเราเลยนั้นก็จะเป็นของตัว AUD USD จากกราฟที่เห็นใน Time Frame M30 นะครับ เราเห็นว่า AUD USD นั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ เมื่อเราเห็นแล้วนะครับว่าตัวของ AUD USD นั้นเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เราก็จะมาหาโซนนะครับ ในการที่เราจะหาจังหวะ sell จากตัวของระบบ Fusion นั่นก็คือเราจะรอให้เกิดการ ดึงราคากลับขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อจะหาสัญญาณในจังหวะเข้า sell ในตลาด ของตัว AU ต่อ โซนนะครับที่เรามองเห็นเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ก็จะมีในราคา ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นราคา 0.72490 ชุดนี้ ซึ่งเป็นแนวต้านที่เราให้ความสำคัญกับวันนี้นะครับ มีอยู่ 2 แนว ก็จะเป็นราคานี้นะครับในที่ราคานี้นะครับ 1 แนว นี่เป็นราคาที่ 0 จุด นะครับ 72490 นะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะครับที่เป็นแนว ต้านของเรานั้นที่เราจะให้กับตัวของ AUD USD ในวันนี้นะครับ จะเป็นราคาประมาณ 0.72649 สองแนวนี้นะครับ เราจะรอให้ราคาของ AU นั้นถูกดึงขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อถึงจุดนี้เราก็จะ sell นะครับ sell ในออเดอร์ที่ 1 ปล่อยไหลลงมานะครับ ถ้าเราก็รอจังหวะถ้าขึ้นไปก็ปล่อยขึ้นไปก่อนนะครับ เราไปหาจังหวะ sell ในโซนที่ 2 คือโซนด้านบน นี่นะครับ นี่คือในส่วนของ AU นะครับ ที่เราวางแผนเทรดในวันนี้ ซึ่งเราจะรออยู่ 2 ราคานี้นะครับ ในโซนนี้ เพราะนั้นเราจะต้องรอให้ AU นั้นถูกดึงราคา pullback กลับขึ้นมาก่อน ครับถูกดึงราคา pullback กลับขึ้นมา แล้วเราจะหาจังหวะ ในการ sell ด้วยสัญญาณของตัว confirm นะครับ ของตัว confirm เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับตัวของ โมเมนตัมนั้นนะครับโมเมนตัมนั้น ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่นะครับ โดยสังเกตที่ชุดนี้ขึ้นไป ครับแต่ราคาไม่ได้ไปนะครับ เกิด hidden divergence ในชุดนี้ แล้วราคา กำลังจะลงต่อ ครับลงต่อมาที่ low เดิม ดังนั้นวันนี้มีโอกาสที่ จะถูกดึงขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยหาจังหวะในการเข้า sell ในวันนี้ของตัว AU นะครับ นี่คือแผนของ AU นะครับ แผนเราจะดัก จังหวะ นะครับ sell ที่ ราคาแนวต้านทั้งสองแนวนี้นะครับ เรามาดู EUR USD นะครับ ตัว EUR USD นะครับ ยังเป็นแนวโน้มเทรนขาลงอยู่ นะครับ เราจะเห็นว่าเขาทำ swing low ลงมาแล้ว เราจะเห็นว่าทำ swing low แล้วเราก็จะดูแนวนะครับ ที่เราจะเข้าเทรดเราก็จะเห็นในส่วนของแนวของเขาก็จะมีแนวราคาประมาณนี้ ที่ swing high เดิมตรงนี้ก่อนชุดหนึ่ง <coughs> นี่คือโซนของตัว AU นะครับ เรามาดูโซน AU ตรงนี้ ตัวของ EU นะครับ โซน EU เราจะเห็นนะครับว่าชุดนี้นะครับที่วิ่งสวิงขึ้นไปนั้นเราจะรอจังหวะ ในการเข้า นะครับ sell โดยชุดนี้นั้น เราจะเห็นว่าจังหวะที่ EU นั้นทิ้งลงมานั้นทิ้งลงมาได้แรงมาก แล้วขึ้นไปพักแล้วก็โดนดึงราคาลงต่อนะครับ วันนี้เราจะรอให้ AU นะ EU นะครับ ขึ้นมาทำการ พักแถวแถวราคา นะครับ ชุดที่ 1.13118 นี่แหละครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ 1.13217 เราจะดูนะครับว่า สามารถพักขึ้นมาสูง ได้ถึงราคาไหน โซนนี้นะครับพอมีสัญญาณการกลับตัวแล้วนั้นเนี่ยเราจะหาจังหวะ sell ด้วยสัญญาณของตัว confirm นะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับตัวของ EU นั้นลงมาทำ swing low แล้วไม่สามารถทำ swing low ที่ต่ำลงมาได้นะครับ ที่ต่ำไม่ได้แล้วเด้งดีดขึ้น ทะลุไปเลยนะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นด้านบนไปเลยเนี่ย เราก็จะมองตัว EU ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรายังมองว่าตัวของ EU นั้น ยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ ดังนั้นเราจะหาจังหวะที่ sell ในตัวของ EU ลงมานะครับ ด้วยสัญญาณการเข้าเทรดด้วยของตัว confirm ด้านล่างนะครับรอให้ตัว EU นั้น ดึงราคา pullback กลับขึ้นมาก่อน แล้วหาจังหวะ sell ด้วยสัญญาณตัว confirm นะครับ เรามาดูคู่ต่อของ GBP USD นะครับ ตัว GBP USD เราจะเห็นครับว่าแนวโน้มเขานั้นเป็นแนวโน้มที่เปลี่ยนเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงแล้วนะครับ ด้วยจังหวะที่ทำ swing high swing low ใหม่ได้แล้ว <coughs> ที่ยกราคาต่ำลงทั้งสองสวิงนะครับ วันนี้เราจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ตรง แนวด้านบนนะครับ ที่ราคา 1.33740แล้วก็ ราคาแนวต้านแรกก็อยู่ที่ประมาณ 1.34632 ดังนั้นเราจะรอสัญญาณดึงราคา pullback กลับขึ้นมาก่อนนะครับ กลับขึ้นมาโซนแนวต้านด้านบนของเราก่อน ให้ GU ดึงราคากลับขึ้นมาก่อน พอดึงราคากลับขึ้นมาได้เสร็จเราจะหาจังหวะในการเข้า sell ด้วยสัญญาณของตัวโมเมนตัม อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้า GU ทำสัญญาณ swing high สูงขึ้นนะครับ ด้านบนไปเลยนะครับ เมื่อทำ swing low ไม่ได้ เราก็จะมองหน้าเทรดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นั้นตัวของ GU นั้นเรายังมองในฝั่งหน้า sell อยู่นะครับ เราจะเทรดฝั่ง sell โดยรอสัญญาณให้เกิดการทดสอบแนวต้านด้านบนก่อน แล้วเราจะหาจังหวะ sell ด้วยสัญญาณตัว confirm ของตัวระบบ Fusion ลงมา เรามาดูคู่ของNZD USD หรือ NU นะครับ NU นั้นก็ยังเป็นนะครับในแนวโน้มของฝั่งเทรนขาลง นะครับ เรามาดูแผนในการวางเทรดของตัว NU กัน NU นั้นเราจะให้ความสำคัญนะครับกับแนวต้านด้านบนชุดนี้นะครับ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอยู่ที่ชุดนี้นะครับ เพราะนั้นตัวของ NZD USD หรือ NU นะครับ เราจะรอจังหวะดึงราคา pullback กลับขึ้นไปก่อนนะครับ ที่ราคา 0.70083 แล้วไปที่โซนราคานะครับ 0.70247 ครับเพื่อรอสัญญาณนะครับในการดึงราคา pullback กลับขึ้นไป แล้วมีสัญญาณ sell จากตัวของ confirm ครับ เราจะรอราคาดังกลับขึ้นไปก่อนนะครับ และเราจะหาจังหวะ sell นะครับในสัญญาณของตัว confirm แผนของ NU นะครับก็คือรอจังหวะ sell นั่นเอง เรามาดูคู่ USD JPY นะครับ ตัว USD JPY ใน Time Frame M30 เราจะเห็นนะครับว่าเกิดสัญญาณนะครับ เป็นแนวโน้มนะครับ เทรนขาลงมาเช่นเดียวกัน แต่เทรนขาลงของเขานั้นค่อนข้างที่ นะครับ เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงแบบนี้เลยนะครับ ตัวของ USD JPY เราเห็นสัญญาณที่เขาทำมาชัดเจนนะครับ ดังนั้นวันนี้ตัวของ USD JPY นะครับ เราจะให้แนวต้านสำคัญนั้นอยู่ที่ราคาสวิงนี้นะครับ2สวิงด้านบน นี่คือโซนที่เราจะรอให้เกิดราคานะครับ pull back กลับขึ้นไปนะครับ ราคาดึง pull back กลับขึ้นไปก่อน แล้วก็รอหาจังหวะ ที่จะ sell นะครับ อย่างเช่นตอนนี้สังเกตนะครับว่าตัวของ USD JPY ใน Time Frame M30 นั้น ได้ทดสอบเส้น rainbow แล้ว นะครับ ดังนั้นการที่ทดสอบเส้น rainbow แบบนี้ แล้วถ้าตัวโมเมนตัมนั้นมีสัญญาณนะครับ มีสัญญาณ sell เราจะ sell ตัวของ USD JPY ลงมาได้ นะครับ รอจังหวะ sell จากตัวโมเมนตัมนะครับ แต่ถ้าเขาหลุดขึ้นไปนะครับ หลุดเส้น rainbow ขึ้นไป เราก็จะไปหาจังหวะเข้าจากจุดแนวต้านด้านบนที่ 2 ราคาที่เราตีเอาไว้นะครับ ที่เป็นราคาอยู่ที่ 114.28 กับ 114.53 ด้านบน แล้วเราจะหาจังหวะนะครับ sell จาก ตัวของ confirm นะครับ เมื่อสัญญาณมาให้ sell เราถึงจะ sell ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือตัวแผนของตัว USD JPY นั้นใน Time Frame M30 นั้นก็ยังเป็น แผนทางฝั่ง sell นะครับ เรามาดู USD CAD หรือ UCAD นะครับ U Canada เราก็จะเห็นนะครับว่ายังทำแนวโน้มสวิงนะครับ ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเราจะรอจังหวะ buy นะครับ รอจังหวะ buy จากตัว U Canada ตัวนี้หรือ UCAD นะครับ เราจะให้แนวรับสำคัญนะครับอยู่ 2 แนวด้วยกันนะครับ ของตัว UCAD ที่เราสามารถมองเห็นได้ ก็คือราคาที่ 1.2610 กับ 1.2584 นะครับสองแนวนี้นะครับจะเป็นแนวรับที่เราให้ความสำคัญกับตัวของ UCAD นะครับ ดังนั้นเราจะรอนะครับให้เกิดการดึงราคา throwback ลงมาก่อนนะครับ throwback ลงมาก่อนที่ราคาแนวรับของเราที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ ทั้งสองราคานี้ทั้งสองโซนนี้เลยนะครับ ที่โซนนี้ทั้งหมด แล้วเราจะรอสัญญาณนะครับ buy จากตัวของ Fusion อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเคยรอขึ้นไปทำ swing high ใหม่ ดังนั้นเราจะรอนะครับแผนของ UCAD นั้นเป็นแผน buy เราจะรอให้เกิดสัญญาณการดึงราคากลับ throwback ลงมาก่อน แล้วมีสัญญาณในการเข้า buy ของตัว confirm เราค่อยเข้า buy อีกครั้งนะครับ เรามาดู USD CHF นะครับ หรือ U franc นะครับ ตัว U franc นั้นเรา ยังมองตลาดเป็นแนวโน้มนะครับ เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นวันนี้เราจะให้แนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ราคานะครับ ราคาแนวรับสำคัญอยู่ที่ราคา 0.9249 กับ 0.9269 นะครับ เราจะรอให้ราคานั้นดึงกลับนะครับราคาดึง throwback ลงมาก่อนนะครับ ให้ราคานั้นถูกดึง throwback ลงมาก่อน แล้วมีสัญญาณการกลับตัวของ confirm นะครับ เราถึงจะหาจังหวะในการเข้าสัญญาณ buy นะครับ เมื่อราคาโดนดึง throwback ลงมาแล้วนะครับ เราค่อยหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปด้วยสัญญาณตัว confirm ของตัวระบบ Fusion นะครับ ตอนนี้โมเมนตัมยังเป็นแนวโน้มฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับ แบบนี้เลย เพราะงั้นวันนี้นะครับตัวของ ยูฟรังนะครับ ตัวของยูฟรังนั้นเราก็จะเทรดแนวโน้มในฝั่งขา buy นะครับ โดยเราให้แนวรับสำคัญนะครับ ในการจังหวะเข้านั้นอยู่ที่ 0.9269 กับ 0.92491 เรามาดูทองคำนะครับ ทองคำนั้นนะครับได้เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ ในวันนี้เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงไปแล้วนะครับ เรามาดูตัวทองคำใน time frame M30 นั้นเราจะให้แนว นะครับสำคัญนั้นอยู่ นะครับ แนวต้านนั้นอยู่ที่ราคา 1856.55 นะครับ 1856.55 กับราคา 1865.39 สองราคานี้นะครับจะเป็นแนวต้านสำคัญของตัว ทองคำนะครับ และอีกราคาหนึ่งที่ เป็น swing low เก่าของเขาก็จะอยู่ที่ราคา 1851.63 ดังนั้นทองคำนะครับเราจะ รอให้ดึงราคา pullback กลับขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะหาจังหวะ ในการ sell นะครับ นี่คือแผนของตัว ทองคำนะครับ เราจะรอดักจังหวะ sell จากสัญญาณของตัว ดึงราคา pullback ขึ้นไปก่อนนะครับ แบบนี้ เมื่อราคาโดนดึงขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะ sell ในตัวทองคำ อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อแตะถ้ามีสัญญาณนะครับในการเข้า sell จากตัว confirm นะครับที่ M30 เราก็จะ sell ลงมานะครับ นี่คือแผนเทรดในตัวของทองคำวันนี้นะครับ เรายังมองหน้าทองคำในวันนี้เป็นแนวโน้ม ในฝั่งขา sell อยู่นะครับ วันนี้นะครับแผนการเทรดทั้งหมด 8 คู่เงินหลักของ ทางระบบ Fusion นั้นก็ได้วางแผนเทรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำตามแผนเทรดนะครับ ในระบบนี้ ครับแต่วันนี้กันเรามาเฝ้าสัญญาณกันต่อนะครับ AU นะครับมองฝั่งขา sell EU นะครับมองฝั่งขา sell GU นั้นมองฝั่งขา sell นะครับ ตัว NU ก็ยังเล่นอยู่ในฝั่งขา sell นะครับ ตัว USD JPY ก็เล่นฝั่งขา sell นะครับ ตัว UCAD เล่น buy นะครับ U Swiss U Franc นะครับ เล่นฝั่ง buy และทองคำเล่นฝั่ง sell นะครับ ทั้งหมดนี้คือการวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ